เรือดำน้ำเพชฌฆาตใต้ทะเลลึกที่สามารถโจมตีเป้าหมายที่ใหญ่กว่ามันและจมพวกมันลงได้อย่างเงียบงัน หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าประเทศไทยเองก็เคยมีเรือดำน้ำประจำการในกองทัพเรือมาก่อน เรื่องราวของเรือดำน้ำไทยเต็มไปด้วยความน่าสนใจตั้งแต่ช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่2จนถึงปฏิบัติการจริงกลางมหาสมุทรในช่วงสงครามอินโดจีนเรือดำน้ำไทยเหล่านี้อาจไม่เคยถูกกล่าวถึงบ่อยครั้งแต่พวกมันเคยเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่สำคัญวันนี้ในช่วงเรื่องราวของเรือรบเราจะพาคุณย้อนกลับไปสำรวจความลับใต้ท้องทะเลลึกของเรือดำน้ำไทยในอดีตตั้งแต่การจัดซื้อครั้งแรกจากญี่ปุ่นไปจนถึงจุดสิ้นสุดที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือไทย ในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ 25 สยามได้เริ่มมองหาแนวทางในการเสริมสร้างกำลังรบทางทะเลที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้นหนึ่งในแนวคิดที่สำคัญคือการจัดหาเรือดำน้ำซึ่งเป็นอาวุธที่ทันสมัยและทรงพลังในเวลานั้นแนวความคิดนี้เริ่มต้นขึ้นในปีพ.ศ. 2453 โดยมีพระเจ้าพิยาเธอกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์เป็นหนึ่งในผู้นำเสนอความเห็นเกี่ยวกับการจัดตั้งกองเรือดำน้ำเพื่อใช้ในการลอบทำลายเรือรบข้าศึกที่อาจเข้ามาคุกคามสยามความสำคัญของเรือดำน้ำในเวลานั้นคือการที่มันสามารถซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำและโจมตีเรือรบขนาดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะที่มหาอำนาจทางทะเลในยุโรปกำลังพัฒนาและทดลองเรือดำน้ำอย่างแพร่หลายสยามจึงมองเห็นว่าอาวุธนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพเรือในการปกป้องประเทศแม้ว่าในเวลานั้นการจัดซื้อเรือดำน้ำยังไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มที่เนื่องจากข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีและงบประมาณแต่แนวคิดในการสร้างเรือดำน้ำก็ยังคงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการป้องกันชายฝั่งของสยาม ในปีพ.ศ. 2454 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีพระบรมราชโองการให้กรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ออกจากประจำการและให้จ้างนายนาวาเอกชไนเดอร์จากสวีเดนมาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาทหารเรือซึ่งเขาได้เสนอให้กองทัพเรือจัดหาเรือดำน้ำ8ลำเพื่อตั้งประจำที่กองเรือจันทบุรีเพื่อเป็นการป้องกันกรุงเทพโดยเฉพาะแม้จะมีข้อกังวลเรื่องการผ่านสันดอนที่ลำบากก็ตามต่อมาในพ.ศ. 2458 สมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสงขลานครินทร์ซึ่งทรงศึกษาวิชาการทหารเรือจากจักรวรรดินาวีเยอรมันได้เสนอโครงการเรือดำน้ำอีกครั้งโดยโครงการนี้มีการวางแผนรายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้นซึ่งแบ่งออกเป็น2ตอนและแต่ละตอนแบ่งออกเป็น2ขั้น ตอนที่ 1 การป้องกันชายฝั่งและบริเวณปากน้ำขั้นที่ 1 พวกเขาจะจัดหาเรือดำน้ำขนาดเล็ก 2 ลำ ขนาดระวางขับน้ำเหนือน้ำ 190 ตัน และใต้น้ำ 230 ตัน มีความเร็วบนผิวน้ำ 15 นอต และใต้น้ำ 9.5 นอต พร้อมติดตั้งท่อตอร์ปิโดขนาด 4.5 เซนติเมตร 2 ท่อ หน้าหลัง และคนประจำเรือ 20 นาย โดยกำหนดให้เรือดำน้ำเหล่านี้ทำหน้าที่ป้องกันบริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยา ท่าจีน แม่กลอง และบางปะกง รวมถึงการป้องกันบริเวณเกาะสีชัง ขั้นที่ 2 ขยายการป้องกันออกไปตามแนวเกาะจวง และเกาะสัตกู300 ยอด โดยเพิ่มเรือดำน้ำขนาดเดียวกันอีก 2 ลำ รวมทั้งหมดเป็น 4 ลำ ตอนที่ 2 การขยายเขตปฏิบัติการไปถึงสิงคโปร์ ขั้นที่ 1 ขยายการปฏิบัติการออกไป โดยเพิ่มเรือดำน้ำอีก 3 ลำ และปรับให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ขั้นที่ 2 ขยายการปฏิบัติการไปให้ถึงสิงคโปร์ โดยจัดหาเรือดำน้ำขนาดใหญ่เพิ่มเติมอีก 2 ลำ ขนาดระวางขับน้ำเหนือน้ำ 800 ตัน และใต้น้ำ 1,000 ตัน มีความเร็วเหนือน้ำ 18.5 นอต และใต้น้ำ 10 นอต โดยมีตอร์ปิโด 4 ท่อ หน้า 2 ท้าย 2 และติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 76 มิลลิเมตร 2 กระบอก สมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสงขลานครินทร์ทรงวิเคราะห์ประโยชน์ของเรือดำน้ำโดยละเอียด โดยอธิบายว่าเรือดำน้ำสามารถสร้างความกดดันให้ข้าศึกต้องระวังอย่างมากในการประชิดกรุงสยามข้าศึกจะไม่กล้านำเรือรบขนาดใหญ่เข้ามาโจมตี แต่จะต้องใช้เรือขนาดเล็กที่มีความรวดเร็ว ซึ่งทำให้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น และการส่งกำลังบำรุงเป็นไปได้ยาก หากมีเรือดำน้ำป้องกันข้าศึกจะไม่สามารถบุกเข้ามาได้โดยง่าย และจะต้องระมัดระวังจากการโจมตีที่มองไม่เห็น อย่างไรก็ตาม แม้ว่าโครงการจัดหาเรือดำน้ำจะมีรายละเอียดและแผนการที่ครบถ้วน แต่การดำเนินการยังไม่สามารถเป็นไปได้ เนื่องจากข้อจำกัดด้านงบประมาณ และปัญหาทางด้านเทคนิคในเวลานั้น การสร้างเรือดำน้ำต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูง และสยามยังไม่มีเทคโนโลยีที่สามารถผลิตเรือดำน้ำได้เองในประเทศทำให้การจัดหาเรือดำน้ำต้องรอคอยจนถึงช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 1หลังจากสงครามโลกครั้งที่ 1 สิ้นสุดลง แนวคิดในการจัดหาเรือดำน้ำของกองทัพสยามยังคงได้รับการผลักดันต่อไป แม้ว่าจะมีอุปสรรคทางด้านงบประมาณ และสถานการณ์ของโลกที่ซับซ้อน ในปีพ.ศ. 2469 นายพลเรือตรีพญาราชวังสรรค์เสนาธิการกองทัพเรือได้จัดทำบันทึกการจัดสร้างกำลังทางเรือขึ้น ซึ่งได้เสนอให้แบ่งกำลังทางเรือออกเป็น2กอง ได้แก่กองเรือรักษาฝั่งและกองเรือรุกรบโดยในส่วนของกองเรือรุกรบนั้น จะต้องมีเรือดำน้ำขนาด 300-400 ตันจำนวน 4 ลำ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันประเทศ อย่างไรก็ตาม แนวคิดนี้ก็ยังคงติดขัด เนื่องจากงบประมาณที่จำกัด แม้ว่าความคิดที่จะจัดหาเรือดำน้ำยังคงอยู่ แต่ก็ยังไม่สามารถดำเนินการได้ในช่วงเวลานั้น กระทั่งเมื่อมีการเปลี่ยนการปกครอง ระบบประชาธิปไตยในปีพ.ศ. 2475 สถานการณ์ก็เริ่มเปลี่ยนไป ในปีพ.ศ. 2477 สภาผู้แทนราษฎรได้อนุมัติพระราชบัญญัติบำรุงกำลังทหารเรือ พ.ศ. 2478 ซึ่งกำหนดให้กองทัพเรือสยามก็ดำเนินการบำรุงกำลังทางเรือให้เสร็จภายในระยะเวลา 6 ปี โดยใช้งบประมาณทั้งหมด 18 ล้านบาท โดยโครงการนี้กำหนดให้จัดซื้อเรือดำน้ำทั้งหมด 6 ลำ โดยในขั้นแรกมีแผนที่จะซื้อ 3 ลำ ต่อมาในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2478 กองทัพเรือสยามได้จัดการประกวดราคาสร้างเรือดำน้ำจากประเทศต่างๆ นาวาเอกพระยาวิจารณ์จักรกิจผู้บัญชาการทหารเรือในสมัยนั้นได้มอบหมายให้นาวาเอกหลวงศิลป์สงครามชัยหรือพลเรือเอกศิลป์กมลนาวินเสนาธิการทหารเรือในเวลานั้นเป็นหัวแรงในการจัดหากำลังทางเรือโดยมีการประกวดราคาสร้างเรือดำน้ำในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2478 มีบริษัทจาก6ประเทศเข้าร่วมการเสนอราคาและในที่สุดบริษัทมิตซูบิชิจากญี่ปุ่นได้เป็นผู้เสนอราคาที่ต่ำที่สุดให้กับเรือดำน้ำขนาด370 ตันจำนวน 3 ลำแต่สุดท้ายมีการสร้างทั้งหมด 4 ลำ ราคาลำละ 820,000 บาท ได้รับการสั่งสร้างจากญี่ปุ่นและไทยได้ส่งนายทหารไปศึกษาการใช้เรือดำน้ำที่นั่นพร้อมกับเตรียมตัวจัดตั้งกองเรือดำน้ำเป็นกำลังสำคัญในการป้องกันประเทศโดยเรือดำน้ำชุดนี้ประกอบไปด้วยเรือดำน้ำ 4 ลำได้แก่มัจฉานุ วิรุณ สินสมุทร และพลายชุมพล กองทัพเรือลงนามเซ็นสัญญากับบริษัทมิตซูบิชิเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน พ.ศ. 2478 ณ เมืองโกเบ ประเทศญี่ปุ่น โดยตกลงสร้างเรือดำน้ำจำนวน 4 ลำ โดยเป็นเรือดำน้ำขนาดเล็ก บริษัทมิตซูบิชิได้เริ่มทำการวางกระดูกงู เรือหลวงมัจฉานุ และเรือหลวงวิรุณ เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พ.ศ. 2479 โดยมีพระมิตรกำลักษาอัครราชทูตไทยประจำกรุงโตเกียวเป็นผู้กระทำพิธีการวางกระดูกงูและต่อมาในวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2479 ได้กระทำพิธีการวางกระดูกงูเรือหลวงสินสมุทรและเรือหลวงพายชุมพล เรือดำน้ำทั้งหมดมีสเปคและสมรรถนะที่ใกล้เคียงกันมันมีขนาดระวางขับน้ำเหนือน้ำ 370 ตัน ขนาดระวางขับน้ำใต้น้ำ 430 ตัน ความเร็วเหนือน้ำ 15 นอต ความเร็วใต้น้ำ 8 นอต ความสามารถในการดำน้ำลึก 60 เมตร อาวุธประจำเรือใช้ปืนใหญ่ขนาด 76 มิลลิเมตร จำนวน 1 กระบอก ท่อตอร์ปิโดขนาด 45 เซนติเมตร จำนวน 4 ท่อที่หัวเรือ จำนวนตอร์ปิโดที่บรรทุก 8 ลูก ใช้ลูกเรือ 33 นาย หลังจากเรือดำน้ำสร้างเสร็จในปีพ.ศ. 2480 นายทหารไทยได้ศึกษาวิธีการใช้งานเรือดำน้ำในญี่ปุ่น ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้บังคับบัญชาเรือดำน้ำเหล่านี้ เรือดำน้ำทั้งหมด 4 ลำ ได้เดินทางออกจากประเทศญี่ปุ่นมายังกรุงเทพ โดยเดินทางมาถึงประเทศไทยในวันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2481 โดยมีพลเรือตรีกนก นพคุณ ที่ขณะนั้นยศนาวาตรีเป็นผู้บังคับหมู่เรือนำเรือทั้ง 4 ลำเดินทางมาถึงกรุงเทพ หลังจากเรือดำน้ำทั้ง 4 ได้เข้าประจำการในกองทัพเรือไทยในปีพ.ศ. 2481 เรือดำน้ำเหล่านี้ได้รับการใช้งานในภารกิจต่างๆซึ่งมีความสำคัญต่อยุทธศาสตร์ทางทะเลของสยามในช่วงเวลานั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีพิพาทอินโดจีนกับฝรั่งเศสในพ.ศ. 2484 ที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยฝรั่งเศสเรือดำน้ำเหล่านี้ทำหน้าที่สนับสนุนการป้องกันชายฝั่งแต่เนื่องจากภารกิจส่วนใหญ่เป็นการเฝ้าระวังทำให้เรือดำน้ำไม่ได้ปฏิบัติการรบโดยตรงในครั้งนั้น เมื่อสงครามโลกครั้งที่2เริ่มขึ้นในภูมิภาคเอเชียกองทัพเรือสยามได้เข้าร่วมกับฝ่ายญี่ปุ่นในสงครามมหาเอเชียบูรพาเรือดำน้ำทั้ง4ลำยังคงปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันชายฝั่งโดยเฉพาะในอ่าวไทยแม้จะมีการวางแผนให้เรือดำน้ำทำภารกิจร่วมกับกองทัพญี่ปุ่นแต่เรือดำน้ำของไทยไม่ได้มีโอกาสในการปฏิบัติการเชิงรุกมากนักเนื่องจากข้อจำกัดทางเทคนิคและยุทธศาสตร์ในช่วงต้นปีพ.ศ. 2484 ขณะที่กรณีพิพาทระหว่างไทยและฝรั่งเศสเกี่ยวกับดินแดนอินโดจีนกำลังทวีความรุนแรงขึ้นการเผชิญหน้าทางทะเลระหว่างทั้งสองชาติได้เกิดขึ้นที่เกาะช้างการรบนี้เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์การรบทางทะเลของไทยและแม้จะไม่มีการปฏิบัติการโดยตรงจากเรือดำน้ำของไทยแต่การมีอยู่ของพวกมันก็ได้สร้างผลกระทบที่สำคัญต่อกลยุทธ์ของฝรั่งเศสในการต่อสู้ครั้งนี้การรบที่เกาะช้างเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2484 เมื่อกองทัพเรือฝรั่งเศสจากอินโดจีนซึ่งประกอบด้วยเรือหลายลำได้เคลื่อนตัวเข้ามายังน่านน้ำใกล้เกาะช้างโดยมีเป้าหมายที่จะท้าทายและทำลายกองกำลังทางเรือของสยามการปะทะเกิดขึ้นอย่างดุเดือดระหว่างเรือรบของทั้งสองฝ่ายเรือรบของสยามที่ประจำการในพื้นที่เช่นเรือหลวงธนบุรีและเรือหลวงอีกหลายลำต้องรับมือการโจมตีจากเรือรบฝรั่งเศสที่มีกำลังและอาวุธที่เหนือกว่า แม้ว่าเรือดำน้ำ4ลำของไทยจะไม่ได้เข้าร่วมในปฏิบัติการนี้โดยตรงแต่การที่สยามมีเรือดำน้ำประจำการในอ่าวไทยได้สร้างความกังวลให้กับฝรั่งเศสอย่างมากการมีอยู่ของเรือดำน้ำทำให้ฝรั่งเศสต้องระมัดระวังในการเคลื่อนที่และวางแผนการโจมตีในน่านน้ำไทยกองทัพเรือฝรั่งเศสซึ่งมีประสบการณ์จากสงครามโลกครั้งที่1รู้ดีถึงศักยภาพของเรือดำน้ำในการโจมตีเรือผิวน้ำอย่างรุนแรงการโจมตีแบบซ่อนเร้นจากใต้น้ำทำให้การป้องกันตัวเองของเรือผิวน้ำเป็นเรื่องยากมากหากเรือรบขนาดใหญ่ของฝรั่งเศสถูกเรือดำน้ำโจมตีมันอาจสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงส่งผลให้ฝรั่งเศสต้องใช้กำลังและทรัพยากรจำนวนมากในการป้องกันตัวเองจากการโจมตีใต้น้ำแม้ว่าจะไม่มีการบันทึกว่าเรือดำน้ำไทยทำการโจมตีในยุทธนาวีที่เกาะช้างโดยตรงแต่การที่ฝรั่งเศสต้องคำนึงถึงการโจมตีจากใต้น้ำส่งผลให้พวกเขาไม่สามารถเคลื่อนทัพไปได้ตามที่วางแผนเอาไว้ประกอบกับความเสียหายที่โดนเรือผิวน้ำของไทยโจมตีทำให้ในที่สุดพวกเขาต้องตัดสินใจถอนกำลังกลับไปยังอินโดจีนหลังจากนั้นการปะทะที่เกาะช้างก็สิ้นสุดลง หลังสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงในปีพ.ศ. 2488 สถานการณ์ทางเศรษฐกิจและการเมืองในภูมิภาคนี้ได้เปลี่ยนแปลงไป ญี่ปุ่นซึ่งเป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงครามไม่สามารถสนับสนุนการบำรุงเรือดำน้ำของไทยได้อีกต่อไปกองทัพเรือไทยจึงประสบปัญหาการขาดแคลนอะไหล่สำหรับเรือดำน้ำโดยเฉพาะแบตเตอรี่ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการใช้งานเรือดำน้ำกองทัพเรือสยามพยายามแก้ไขปัญหาโดยการพัฒนาโรงงานแบตเตอรี่ในประเทศแต่ก็ยังไม่สามารถผลิตแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เมื่อถึงปีพ.ศ. 2494 หลังจากใช้งานมายาวนานถึง 13 ปีกองทัพเรือไทยจึงจำเป็นต้องปลดระวางเรือดำน้ำทั้ง 4 ลำอย่างเป็นทางการในวันที่ 30 พฤศจิกายน พ.ศ. 2494 เนื่องจากขาดแคลนชิ้นส่วนอะไหล่และงบประมาณในการซ่อมบำรุงภายหลังจากการปลดประจำการเรือทั้ง 4 ลำได้นำมาจอดเทียบท่าที่ท่าเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้กับโรงพยาบาลศิริราชและต่อมาได้มีการขายให้กับบริษัทปูนซีเมนต์ไทยเพื่อทำการศึกษาและทำวิศวกรรมย้อนกลับคงเหลือแต่หอบังคับการอาวุธและกล้องส่องทางกองทัพเรือได้นำมาจัดสร้างสะพานเรือจำลองที่จะแสดงที่พิพิธภัณฑ์ทหารเรือหน้าโรงเรียนนายเรือจังหวัดสมุทรปราการมีรายงานว่าซากเรือดำน้ำบางส่วนถูกขายให้กับเอกชนในลักษณะของการรีไซเคิลเป็นเศษโลหะซึ่งเป็นวิธีการที่ใช้ทั่วไปในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งตอนนี้ไม่มีเรือลำไหนที่หลงเหลืออยู่ในสภาพที่สามารถชมได้หลังจากนั้นเป็นต้นมากองทัพเรือไทยยังคงมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างกำลังทางทะเลโดยในปีพ.ศ. 2492 กองทัพเรือได้เสนอโครงการ 5 ปีต่อรัฐบาลซึ่งมีการวางแผนจัดหาเรือดำน้ำเพิ่มเติมอีก 8 ลำระหว่างพ.ศ. 2493 ถึง 2494 แต่เนื่องจากงบประมาณที่จำกัดและการเมืองในเวลานั้นโครงการนี้ไม่สามารถดำเนินการได้สำเร็จและจากนั้นเป็นต้นมากองทัพเรือไทยก็ไม่ได้มีเรือดำน้ำประจำการอีกเลยเป็นระยะเวลานานกว่า 73 ปีแล้วอย่างไรก็ตามความคิดในการจัดหาเรือดำน้ำใหม่ได้เกิดขึ้นอีกครั้งในยุคปัจจุบันเนื่องจากการพัฒนาเทคโนโลยีทางทะเลที่ก้าวหน้าและการเสริมสร้างกำลังป้องกันประเทศที่มากขึ้นโดยในช่วงปีที่ผ่านมากองทัพเรือไทยได้กลับมามีแผนจัดหาเรือดำน้ำจากประเทศจีนเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับยุทธศาสตร์ทางทะเลในอนาคต ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางในเรื่องราวนี้กับเราหวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับถ้าหากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้ติดตามเรื่องราวของเรือรบลำต่อไปของเราถ้าหากมีเรื่องไหนที่คุณผู้ชมอยากฟังก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ในช่วงเรื่องราวของเรือรบ วอร์โซน ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ